สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววรินทิราสายล่าอายุ IU 16ปีส่วนสูง168ซนติเมตรน้ำหนัก93กิโลกรัมเครื่องดนตรีที่ใช้ปฏิบัติ voice จากโรงเรียนราชจักรชันทุกครามหิจังหวัดบนุราชธานีค่ะ Thank you